ดีจ้าเพื่อน พามาดูต้นรูบา น้อยขุดจากสวนนะ ขายกระถางละ160 บาทเพื่อน ประมาณ5 เดือนที่แล้วแหละ วันนี้ลมแรงมากเลยเพื่อน วันเสาร์ รถเยอะมากเลยผ่าน อันนี้กินได้แล้วนะเพื่อน อันนี้ใบเหี่ยวเพราะว่าต้องการน้ำ ดูสิใบ พอเราหักปั๊บใบใหม่เขาก็จะขึ้นมานะเพื่อน เราเอาไปเชื่อมกับน้ำตาลนะกินรสชาติเปรี้ยวมากเลยเพื่อน ใช้แทนมะนาวได้เลย ขายไปแล้วหนึ่งกระถางเพื่อน ต้นนี้มีต้นเล็กๆขึ้น แล้วก็อันนี้ ต้นนี้กำลังจะออกมาแล้วด้วยดูสิเห็นไหมใบเขา มีดาวกระจายด้วยเพื่อนน้อย ใส่ดาวกระจาย สวยนะ ดาวกระจายนี้ก็120 บาทอุ๊เต่าทอง เจอเต่าทองเพื่อน โอ้หลบ เต่าทองหลบ ไม่อยากถ่ายรูป รถเยอะเพื่อน วันเสาร์วันนี้ทำไมรถเยอะมากเลยวันนี้ ปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยมาทางนี้ดูสิรถสวยเพื่อน รถสปอร์ต <laughs> รถสปอร์ตดูสิรถสวย สวยสีแดง <laughs> เห็นรถสวย นั่งดู อากาศดีดี มาไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะ